อาจารย์คะอาจารย์เซี่ยมาค่ะ
เออ เออ
เหอซุ่น
อ๋อคุณพี่ครับ <laughs> เออ
มามามา หลี่ชิง
คะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไปชงชามาหน่อย
ค่ะ
ลำบากเปล่าๆ
ไม่ลำบากหรอก
ผมแค่แวะผ่านมาเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะครับ <laughs> ดูสิมาทำให้คุณพี่ลำบากเลย
อ่ะมามามา
<laughs> อ๋ออ๋อครับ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 
ลำบากอะไรกันมานั่งก่อน
เออ เกรงใจจริงๆเลยหึ
โรงปักผ้าของเราสร้างมาหลายปีแล้วไม่เคยเข้ามาดูเลยนะ
<laughs> ผมไม่เคยว่างเท่าไหร่นะครับ
อาจารย์เซี่ยมาได้จังหวะพอดีเลยค่ะหนูกับอาจารย์เพิ่งกลับมาจากซินเจียง
<laughs> โอ้ไปทำอะไรที่ซินเจียงเหรอครับ
ไปเข้าร่วมงานมรดกวัฒนธรรม
แล้วมันคืออะไรเหรอครับ
เป็นงานนิทรรศการอย่างหนึ่งค่ะแสดงผลงานทางหัตถกรรมที่เป็นมรดกวัฒนธรรมจากหลายประเทศเป็นงานมหกรรมใหญ่คนมาดูเยอะมากเลยค่ะพวกเราขายของได้เยอะเลยค่ะ
ฮะ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ เออแล้วมันขายได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะมีแผงขาย
อ๋อ อ๋อดีเนอะ
อ่ะมามาดื่มชาก่อน
อ๋อครับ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  เดิมครับ
เสี่ยวเกอจือรับผิดชอบการปักและโปรโมทสินค้าผ้ามัดย้อมต่างๆและโปรโมทสินค้าอื่นๆเสี่ยวหลานรับผิดชอบงานฝีมือทางออนไลน์
อ๋อ อืม
งานฝีมืออย่างเราทำผลงานให้ออกมาดีก็พอ ผู้ที่เชี่ยวชาญก็รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญ
อืม พี่ครับ ที่นี่ของพี่ทำไมถึงใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เลยล่ะครับ
<laughs> ถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ยุคสมัยก้าวหน้าไปเร็วมากถ้าไม่มีคนรู้จักสินค้าของเราเราก็จะถูกคัดออก ที่เราต้องการรักษางานมรดกไว้
เออ
ก็เพราะกลัวศิลปะท้องถิ่นพวกนี้ค่อยๆสูญหายไป
อืม
ดังนั้นเราต้องโปรโมทมากขึ้น เพื่อให้หนุ่มสาวยุคนี้รู้จักวัฒนธรรมและชื่นชอบ
อืม
แบบนี้พอมีคนยอมเรียน มีคนยอมซื้อถึงจะสืบทอดไปได้
อืม น่าคิด
เมื่อก่อนตอนเป็นอาจารย์แค่ถ่ายทอดงานให้ลูกศิษย์ก็เป็นอันจบงานแต่ตอนนี้น่ะ ยังต้องหาวิธีให้เด็กๆมีข้าวกิน
อืม ความคิดเข้าท่าเนาะ อืม ดูดีออก เออ ทำไมเราไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะอืม อืม
อืม แสบตาจัง เฮ้ยแดดแรงแต่เช้าเลย อรุณสวัสดิ์เตี่ยวเฮ้ย
ความเงียบที่ดีที่สุดคือการนั่งสมาธิ
อากาศดีน่านอนต่อ อืม อืม เฮ้ยตรงไหนเราก็หลับได้ ฮะ เออ
ข้าวเสร็จแล้วกินข้าวไหม
ฮะ เออ อืม ฮะ
ไป มา
โอ้ยท้องร้อง
อ๋อท่านมากินข้าวด้วยกันไหมคะ
นิ่งไว้ต้องนั่งสมาธิก่อน
อ๋อ <laughs> ไปเถอะ
เออเหมือนหูแว่วได้ยินเสียงท้องร้อง
ผมขอถ้วยนี้หน่อยนะ ซุปนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ย
อืมนี่มันฝรั่งเส้นผัดน้ำส้มสายชูนี่ทำไมคุณใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ
แม่ฉันใส่นะ
อืมนัวขึ้นอืม
แม่น่ะถูกเสมอแหละ
อืม
ลืมชมมีฝีมือนะเนี่ยอร่อยมากเลยแบบเนี้ยเนี่ย
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
รสชาติแบบนี้ใช่เลย
อร่อยอืม
ขอเบิ้ลขอเบิ้ล
อืม อืมอืมเยี่ยมสุดๆนะ
อร่อยอร่อยจริงๆ
อืม อืมอูมามิ
อ๋อเชิญครับอ๋อจือเหยา
อ๋อ
ขอแนะนำให้รู้จักครับประธานหลี่นี่คือเซี่ยจือเหยาเพื่อนสนิทผมเอง
อ๋อประธานลียินดีรู้จักครับ
หัวหน้าเสี่ยสวัสดีครับนี่มายังไงครับเนี่ย
อ๋อขับรถมาครับ
ทางนั้นวันนี้ก็ดื่มไม่ได้แล้วสิ
อ๋ออ๋อได้มีคนขับรถมาด้วยครับ
เตรียมตัวมาดีนี่ใช้ได้เลยอ่ะ
อ๋อเออเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
เชิญครับ
เชิญครับหัวหน้าเสี่ยมาเชิญ
เชิญครับ มาครับทางนี้ครับ
หัวหน้าเสี่ย ไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดีหรอกนะครับผมรู้ว่ามันดี แต่ว่ามันแพง เครื่องแกะสลักแค่ไม่กี่ร้อยหยวนเอามาแขวนบนกำแพงคนทั่วไปมองความแตกต่างไม่ออกอยู่แล้วล่ะครับ ผมทำโรงแรมศิลปะชั้นสูง ผมประหยัดเงินตรงนั้น แล้วเอาไป อัปเกรดเครื่องนอนยังจะดีกว่า <laughs>
อ่ะประธานลี คุณเป็นคนที่จริงใจมาก ที่พูดความจริงกับผมและผมจะพูดความจริงกับคุณ ที่มาเนี่ยแน่นอนว่าต้องการคุยธุรกิจให้สำเร็จแต่ผมก็คิดเผื่อโรงแรมของคุณเหมือนกัน คุณสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นต้องใช้งานฝีมือมาเป็นจุดเด่นของโรงแรมศิลปะดังนั้นต้องใช้งานแกะสลักมือสิครับ